อ๋ออยู่ที่ไหนวะเนี่ย
Where am I?
อ๋อจะอยู่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ย
What happened?
เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยวันนั้นเมียอะไรวะเรียกว่าอะไรวะ
I just woke up in an incomprehensible place
คุณตื่นขึ้นมาในสถาน ที่ที่ไม่สามารถ เข้าใจและหาปก
and find a collar with the inscription "Slave" on my neck.
บวกกับจะ
Mugs of white liquid are everywhere.
ลึกธาตุ ในลำคอคุณ
I need to find out what it is.
โอ้ โหภาษาวิปลาส เอาละสถานที่กักกัน
I just watched the Gachimuchi remix on YouTube,
ฉัน เพิ่งดูเรียบเรียงกราฟิกบน
and now I'm here.
YouTube ในตอนนี้อะไรวะเราต้องหาอืมเอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กับเกมราคาสิบเอ็ดบาทนะรุ่นพี่ผมทำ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 แนะนำมาผมไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะผมได้มาปุ๊บผมอ่านเลยเอาล่ะผมต้องรีบตามหาผมจะพยายามจบให้ได้เร็วที่สุดนะครับโอ้โหลดฮอตคืออะไรวะอุ้ยใครวะอ่ะฮาวเอาละครับเพลงก็มันดีนะเอ้ยผมเจอคัมภีร์รูปปูตินไพ่ปูตินอุ้ยอ๋อโอเคผมเห็นผมเห็นผมเห็นไอซีไอซีไอซีมีใครตามหลังวะวะทำไมผมเจอหลังอย่างวะเป็นยังนะ <coughs> นี่ประตูก่อนประตูเอาล่ะโอเคถือว่าใช้ได้ครับไม่ตกมากเพลงแบบโอ้ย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 ตีกันหนูโอ้ยผมโดนตีตูดผมตีตูดโอ้โอ้ยโอ้ยเดินช้าเดินช้าโอ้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 ยทำแมวทำทำแบบวะเนี่ยโอ้โอ้ยโอ้โดนตีตูดโดนตีตูดโอ้ยวิ่งไม่ได้ด้วยทรัมป์ทรัมป์อย่าโกงกูฉันอย่าโกงกูฉันทำไมกูเก็บไม่ได้วะเร็วเร็วเร็วโอ้ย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 สี่สิบแล้วสี่สิบแล้วสี่สิบแล้วเอ้ยผมโดนกองหูอุ้ยตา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 ยอย่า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 ตีตูดฉันเฮ้ยผมเห็นทรัมป์ทรัมป์ทรัมป์โอ้ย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  เอออุ้ยวันที่เมีย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยจะตายจะตายจะตาย โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ๋อไปสักที อุ้ยไม่ได้ไปดีกว่า อุ้ยตายตายตาย มาดูมาดูปูตินปูตินปูติน อุ้ย อุ้ยอย่าอย่าทำค่อยอย่าทำค่อย ตามมาวะอุ้ย อุ้ย ท่านประธานาธิบดี ได้โปรดอย่าตามผมนะครับท่านประธานาธิบดี ไม่ดักหน้านะโอเค เอ ไอ โง่ ฮัลโหล อ๋อ สวัสดีครับ ฮัลโหล โอ้โห ก็ไม่ได้น่ากลัว ไปเถอะครับไปเถอะครับพี่ครับผมขอร้องครับ ดูท่าเดินที เฮ้ยทางนี้เปิดได้ไหมอ๋อเปิดได้ ไปสักที ทำไมเพลงเราถึงขึ้นวะ อ๋อไม่ใช่ ตื่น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  อ๋อไม่มีอะไร เหมือนผมจะเห็นอะไรอยู่ห้องไหนนะห้องล่างปะ เอ๊ะลืมนะ โดนทำตีตูดไปที ตาตาเตา วัดกดโอเพื่ออะไรเพื่ออะไรอย่างครับ ห้องนี้ผมเก็บไปหมดยังวะ ทำไปแล้วเนาะ โอเคห้องนี้ผมเก็บไปหมดละ เอ้ยทำกลับมาที่เดิมอ่ะ โอเค ปิดประตูด้วยพ่อสอนไว้ เมื่อไหร่ผมจะเจอวะเนี่ยผมอีกนานนะเพราะว่า <laughs> คอมคืนนี้อีกยาว ผมยังไม่ไปที่ไหนวะ เอ้ย ไปหมดแล้วนะ ตรงปะ น่าจะเอ๊ะไม่ใช่อันนี้ทางกลับเดินมาทางนี้ ผมหลอนเงาเตียงนั่นน่ะ มีใครตามมาเปล่าวะ เฮ้ยอ๋อไม่ใช่ทีวี โอเคทีวีทีวีทีวี This is television อ๋อเนี่ย hard roll อ๋อรูปรูปรูป โอ้ยพูตินบอก โอเคไม่เดินมาข้างหลังนะ เกลียดคือการเข้าหลังครับ เสียวๆอยู่ ผมเหลือคัมภีร์ห้าอัน แล้วก็อันนี้อีกเท่าไหร่วะ อ๋อนมมันเพิ่มเลือดได้นะ ถึงมันจะตุกไงผมผมจะลงไปแบบนี้เลยนะ ผมไม่อ่านรอบสอง ใครอ่ะพ่อ พ่อ ไอ้ผมเจอท่านสุดท้าย โอ้ว้าวง่ายจริงเฮ้ยผมเจอ hard โหลดละโหลด hard โหลด hard เฮ้ยพี่โตพี่โตฮาโล อีก อีกสามมันไว้ปูตินไม่ได้อยู่ตรงนี้เนาะ โอเคไม่ได้อยู่แถวนี้ มันอาจจะมีประตูก็ได้ใครจะไปรู้ตกไปขออภัยนะผมขอตัดลงอย่างนี้แล้วกันดีกว่าไม่มีอะไรลง ขอทำงานลวกก่อนนะครับผมอุ้ยอุ้ย ไว้ปูตินไว้ปูติน เดี๋ยวตำค่อยเลยอ๋อเปิดไม่ได้ด้วย เอ๊ะผมสำรวจตรงนี้ยังวะ ถ้าเราเดินตามท่านปูตินไปจะเป็นอะไรไหมวะ เดี๋ยวผมขอไปสำรวจเล็กๆน้อยๆการ์ดจอจะระเบิดไหมวะ นี่สิ นั่นน่ะสิ เฮ้ยใครวิ่งวะ ร้อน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 เอง ผมยังไม่เห็นใครวะเออผมยังไม่เห็นเออโอบามาผมเห็นไปแล้วเนี่ย หรือว่าปูตินวะงง อันนี้อ๋อเนี่ยโอบามา วิ่ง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 เห็นแล้ว เขาเห็นแล้วเรียกมันไม่ได้ อุ้ยวายวาย วายท่าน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  เจนท่านเจนท่าน อ๋อไม่ตามมาละเดี๋ยวว่าตามมาวะ วิ่งกระโดดช่วยไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนี้ไปแล้วเนาะเดี๋ยวผมย้อนกลับที่เดิมเดี๋ยว อุ้ยจ่า อุ้ยตาอุ้ยตาโอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่ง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 โอ้ยอย่าอย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหมาตบแค่นี้ก็จากไป โอ้ถึงตายแล้วนะท่าน โอ้สามเอ็ด โอ้สามเก้า อยู่ไหนวะอีกสามเอง เฮ้ยอีกสอง เอ๊ะเหมือนไม่เคยมา หรือว่ามาว่ะมาแล้วนี่ห้องเริ่มต้นปะ เดี๋ยวว่ามันอยู่ห้องเริ่มต้นปะ อ๋อไม่ใช่อันนี้สักห้องนึง Where am I อ๋ออยู่ไหนวะ อืมขวาร้ายซ้ายดี อ๋อ หุยเหมือนมีคนเอ้ยอันสุดท้ายละ ซ้าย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  กลับไปที่ ห้องพักดันเจียนสวัสดีครับท่าน นี่ปะ นี่ปะ นี่แหละ ว้า ว้า ครับผม ตุกๆหน่อยผมขออภัยด้วยมันก็มีแค่นี้แหละเกณฑ์ผมหาอะไรลงไม่เฉยเดี๋ยวไม่มีอะไรลงโอเคครับวันนี้ก็ไม่มีแล้วมากครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูเนาะอาจจะได้สาระหรือผมอาจจะพูดไม่ดีไปหรือ อาจจะน่าเบื่อกันไปเดี๋ยวผมพยายามปรับปรุงครับคำว่าไม่ค่อยโอเท่าไหร่อ่ะโอ้เล่นอะไรกระตุก บ๊ายบายครับเจอกัน